ประเพณีเรือยาวนะครับ บ้านห้วยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ก็
โอ้ก็ลำมวยซะยาวทีเดียว
คนก็เยอะทีเดียวนะครับ ดูครับ
ปกติเขามี4 มุมนี่จะมี 8มุมละมั้ง
อ่ะขอบคุณครับ คู่เอกวะครับเนี่ยว่า
ใจเย็นๆครับ ที่เกียรติสารตีครับพี่น้องชาวเรือครับ ที่เจ้าแม่เพชรแสงทองแล้วก็สิงห์นาวา
อ่ะโทษนะครับเด้อ โทษเด้อครับเด้อขอยางเลยนะครับเด้อ
ขอบคุณเยอะขอบคุณมากมาย
เอา มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วตา
เอาเลยเอาเลยว่าเที่ยวนี้เที่ยวที่เจสารติก็บอกมาไม่พูดไม่จาไม่ว่าอะไรครับเพราะแฟนถูกใจเหลือหลายครับเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเหลือที่ร่องน้ำแดงในน้ำของเจ้าแม่เพชรแสงทองพี่น้องจากบ้านโมหงโมที่สี่เริ่มบนเริ่มบี้เริ่มบนพี่น้องจากเรือครับทางที่บ้านในนามสิงห์ตะวันนาวาเอาละเว้ยตอนนี้เหลือทั้งสองลำเราจะคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีเมื่อสายหมายมือใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า
มาแล้วครับ
แล้วผู้ชมใส่กันมาแดงดำแดงกระสาดแดงกระดำใส่ไปหมดแล้วโอ้ยไม่ธรรมดา
เอาแล้วไม่ธรรมดาเว้ยตอนนี้เที่ยวที่เจ็ดเขาบอกเรื่องสารตีเจ้าแม่เพชรแสงทอง
สิงตะวันเริ่มขยับแล้วสิงตะวันเริ่มขยับดีสิงตะวันเริ่มขยับดีเพชรแสงทองเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตี มาติดๆนะจ๊ะ เอาเลยครับเพชรแสงทองว่ายังไงสิงห์ตะวันว่ายังไงแล้วทั้งสองลำก็ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัยแบบสมบูรณ์แบบสุดท้ายก็
ยั่ว
เข้าเส้นชัย
ก็ เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศคึกคักครับวันนี้พี่น้อง
ครับผลการแข่งขันเรือรอบแรกได้ ระหว่างร่องน้ำแดง เรือเจ้าแม่เพชรทอง
บรรยากาศ
ร่องน้ำเงิน
คึกคักทีเดียวครับวันนี้
เรือสิงห์ตะวันนาวา เรือที่ชนะได้แก่เรือ ร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ตะวันนาวาครับท่านผู้ชม
โอ้สิงห์ตะวันนาวาชนะนะครับ
มาดูเที่ยวที่9 เที่ยวที่ 9นั้นเป็นเรือสายเอท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ขวัญเจ้าคำไหลครับร่องน้ำแดง เจ้าแม่ลำพูน ร่องน้ำสีน้ำเงิน เที่ยวนี้ นักพากย์บอกเลยครับว่าเขาจะดูฟอร์มจากเมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่คำไหล ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ลำพูน ฟอร์มเรือเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันที่สุดฮะ น่าจะเป็นเรือที่น่าดูอีกคู่หนึ่งเที่ยวหนึ่งครับท่านผู้ชม เอาละสักครู่รู้กันนะ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้ มาดูเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับเจ้าแม่เจอกับเจ้าแม่ นานๆที่จะได้เจอกันครับเจ้าแม่ จะเป็นเจ้าแม่ขวัญใจคำไหลหรือว่าเจ้าแม่ลำพูน ดีทุกลำแล้วครับแต่ งวดต่อไปครับกรุณาอย่าออกมา00ก็แล้วกัน เริ่มขยับตัวลงมา
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งทางเพจ
คำไหลพี่น้องจากหนองกง
ศรีสะเกษรอบวินแล้วก็ YouTube Sisaket Channel นะครับ
หมู่ที่ 6 และหมู่ที่17เจ้าแม่ลำพูนนั้นพี่น้องจากบัวหง หมู่ที่5เที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่10ก็เก็บตัวให้พร้อมด้วย อ้าว คู่เอกเจอกันแล้ว ผ่าน10 ทิศกับหงฟ้ามหาราช เป็นมวยคู่เอก เป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจ รอบแรก12เที่ยวผ่านมาแล้ว8เหลือ4
แห่งบริเวณของลำห้วย หลังเขื่อนราศีสไลยนะครับ บ้านห้วยตำบลบัวหุ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กับเรือลำนี้ก็สวยนะครับ เป็นเจ้าแม่เพชรแสงทองหรือไม่นี่ลำนี้ ลักษณะคล้าย ฝีมือของช่างหลัง แต่จริงๆแล้วเป็นช่างมนัสทองถม นะครับ พวกเราเรียกสั้นๆแบบภาษาบ้านทัพไทยว่าโคจึ ชื่อน่ากลัวครับแต่ตัวน่ารักมนัสทองถม
ประเพณีแข่งเรือยาว
เรือทุกลำเลยครับไป standby ที่ทุ่งปล่อยเลย
บ้านห้วยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อีกประมาณ4เที่ยวก็จะได้พักผ่อนหย่อนกายา รับประทานอาหารเที่ยงแล้ว กับพี่น้องชาวเรือครับวันที่ 27 ผมกับทีมงานลูกทุ่งคนตัวเดียวครับที่สนามวัดศรีบึงบูร อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ มีเรือร่วมทำการแข่งขันจำนวน8ลำครับมีแหลวลอดฟ้า เมฆสาลิกาปีกเหล็ก 12 ที่วัดศรีบึงบูร 27 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และชนกับเรือยาวใหญ่ ชิงถ้วย พระราชทานที่สนามท่าตูม อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ชิงถ้วยพระราชทาน3ใบ ใหญ่ๆระดับประเทศ พบกับทีมงานลูกทุ่งคนเกาหลีอีกหนึ่งชุดครับ
ประเพณีแข่งเรือยาวบ้านห้วย
ทีมงานไลฟ์สดแพรสวยพลอยใส
อำเภอราศีสไลย
ไลฟ์สดทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือครับที่มีหัวใจ วัฒนธรรมแห่งสายน้ำของสยามประเทศเขตอีสานบ้านเรา ได้มีการ พบและสัมผัส ชมการแข่งขันเรือในวันนี้ ถูกใจหรือไม่อย่างไรช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วย ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากๆ เป็นเรือเที่ยวที่9ครับต่อไปนี้ ขวัญใจคำไหลกับเจ้าแม่ลำพูน พี่น้องจากหนองกกและพี่น้องจากบัวหง ขอบคุณท่านนายกสมศักดิ์ลาลุนครับ นายกเทศมนตรีตำบลบัวหงด้วยพร้อมกับทีมงานท่านรอง ท่านเลขาที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนด้วย โดยเฉพาะวันนี้ได้รับเกียรติจากประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ประธานสภาจากเทศบาลบัวหงท่านสมชัยบุญสารีครับให้เกียรติในการประกาศผลการแข่งขันด้วย การแข่งเรือนั้นเป็นวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ กีฬาประเภทนี้ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี พระเถรเณรชีดูแล้วไม่เสียอาบัติครับแข่งเรือ
ก่อนนะครับเด้อ นะครับ
กรรมการรีบปล่อยนะครับ ค่อนข้างจะช้าไปนิดหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ช่วยๆขยับกันให้หน่อย อีกไม่กี่เที่ยวครับ ก็จะจบเรือในรอบแรก แล้วเราก็จะมาดูผลคะแนน เรือรอบบ่ายครับ รับรองมันสะใจครับ รอบเช้าก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกสนามแล้วครับคุณผู้ชม ก็เป็นการชิมลาง โยนหินถามทางแล้วครับว่า เอายังไงกันดี
แข่งเรือบ้านห้วยนะครับเป็นประเพณีแข่งเรือยาว
ก็
บ้านห้วยตำบลบัวหง
เป็นอะไรที่คือมันสมองที่จะกันทีเดียวครับ
อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับ
เที่ยวนี้ จะเอาใครลง หน้าหลังวางเครื่อง พันท้ายนรสิงห์ หัวพยัคฆ์ลายท้ายก็มังกร วันนี้สนาม บ้านห้วย บัวหงราศีสไล ก็เป็นอำเภอหนึ่งแล้วครับ จำนวน22อำเภอกับ206ตำบล พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษ เมืองเก่าก็เป็นเมืองกู่ขัน โดยมีคำขวัญของจังหวัดบอกว่า หลวงพ่อโตคู่บ้านถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จ เขตจงรำดูน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี 2,557 หมู่บ้าน พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษของเรา
นี่เป็นบรรยากาศนะครับร้านขายของก็เยอะมากๆนะครับข้างบน ร้านขายของข้างบนเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เรือยังไม่มานะครับอยู่ ทางโน้นแหละครับเตรียมแล้วนะครับ
เอาพี่น้องชาวเรือครับ คิดว่าเสียงได้ยินถึงจุดปล่อยนะครับตอนนี้ ช่วยกันหน่อยนะครับเรื่องขยับเวลา มันจะ20 นาทีแล้วนะครับเที่ยวนี้ ค่อนข้างจะช้าเกิน นะครับ ก็เห็นใจท่านผู้ชมด้วยครับ ไม่ใช่ว่า กว่าจะดูเรือแต่ละเที่ยวต้องนั่งหลับโกนแล้วโกนอีก นะฮะ เขาทุนเขาพี่นะครับ นักพากย์ก็ลุ้นครับอย่างภาคจนเนื้อเต้นแล้วเนี่ย
บอกว่าช้านะครับ
เรียนเชิญพี่น้องชาวเรือครับหลังจากวางเครื่องสับเสร็จเรียบร้อยครับรีบบรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับพี่น้องชาวเรือ ขณะนี้ ก็ขึ้นไปหลายทีมแล้วครับส่วนที่ทีมยังไม่ขึ้นก็ขึ้นไปเลยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องชาวเรือ ขึ้นไปรอเลยนะครับเพราะว่า เราจะได้ทำการแข่งขันลงมาเป็นคู่เป็นคู่ครับช่วงนี้ เรายังอีก 3-4 คู่แล้วนะครับผู้ชมถึงจะจบภาคเช้า เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็จะ 13 นาฬิกาแล้วครับอีก 10 นาทีครับ พี่น้องชาวเรือครับสุดยอดครับ ที่ให้ความร่วมมือครับตอนนี้ ก็ฝากไปถึง เรือเร็วนะครับ ช่วยหน่อยครับ เพราะว่า วันช้ามากก็ไม่ดีครับเดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับพี่น้อง
อืม อิหยังล่ะเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันล่ะ
แข่งเสร็จเร็วก็ได้กลับเร็วครับเพราะว่าบุญบ้านเรานะครับ เราต้องช่วยกันครับ มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องชาวเรือ
กับพี่น้องชาวเรือนะครับ เดือนพฤศจิกายนนั้น ทีมงานลูกทุ่งบนเขาเดียวครับก็
นะ น่าจะไปแล้วครับเนี่ย
จะสตาร์ทสนามแรก วันที่ 3 พฤศจิกายนครับที่สนามวัดท่ากลาง
มีวันเดียวนะครับ
ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มีแข่งเรือวันเดียวครับก็คือวันนี้แหละครับ
ก็ได้เชื้อเชิญ เรือตัวแทนพี่น้องจาก ตำบลบัวหุ่ง นั่นคือผ่านบัวขาวไปร่วมทำการแข่งขันด้วยนะครับที่สนามท่ากลาง ส่วนจังหวัดสุรินทร์นั้นก็เป็นตัวแทนของเทพบาลังก์ทอง
มีวันเดียวแม่นบ่ครับ
นะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน
เรือมีวันเดียวมื้อนี้วันเดียวเนาะ
แล้วก็พี่น้องจากจังหวัดอุดรก็
มีแค่วันเดียวนะครับ
เป็นเจ้ายามณีนาวา และได้เชื้อเชิญพี่น้องจากจังหวัดสกลนคร ก็คือรัตนชัยนาวา
แข่งเรือยาวครับ
ครับ ส่วนอุบลนั้น
บ้านห้วยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
ได้เชื้อเชิญเรือ เทพศรีหงทองครับวันนั้น ส่วนร้อยเอ็ดก็จะเป็นเรือเทพนรสิงห์101เจ้าภาพรับหน้าที่2ลำครับพญานาคราชกับพรพิชิตนาวาครับ3 พฤศจิกายน และปิดท้ายรายการด้วยเรือแชมป์จากจังหวัดสุรินทร์ครับท้าวศรีสุนทรหนุ่มบางช้าง อาจารย์แจ็คเกอร์พิทยามาลีหวนครับเป็นลำที่8
บริเวณลำห้วยเหนือเขื่อนราศีสไลยนะครับบริเวณ
กำลังขึ้นไปครับท่านผู้ชม เราจะไปเที่ยวที่ 9
เดี๋ยวคู่นี้จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวคู่นี้
ก็เป็นขวัญใจคำไหลครับ ส่วนเจ้าแม่ลำพูน ก็เป็นเรือที่อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงครับ
ก็น่าจะเป็นเย็นๆนะครับ
เกรดใกล้เคียงทีเดียว
แข่งเสร็จก็จะคงจะเย็นๆนะครับ 5-6 โมงเย็นนะครับ
บุ๋ย
เพราะว่ายังเหลืออีกหลายเที่ยวนะครับเหลืออีกหลายเที่ยวนะครับ
มันอ่อนรอนอะไรนะ อุ้ย ไม่นะ
ยาว
ยาวขึ้นมาพอรอง
เขาเรียกอะไรเนี่ย
น้ำสวนมาได้
เขาเรียกอะไร โอ้ ดากุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ถ้าเป็นฝรั่งนี่
ก็จะเรียกว่า
นกคุ้มน้อย
สมอนแห่ ไก่น้อย
ขอบคุณมากนะฮะ โอ้ทั้งเดาใจถูกเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ เมื่อคืนออกจากสนามก็ได้ไก่ทอดนี่แหละครับเมื่อคืน สองจานครับเมื่อคืน เดินถึงที่พักพอดี <laughs> เอาละครับโรยโดนลงไปแล้ว เป็นเที่ยวที่9
เที่ยวที่ 9
จบจากที่ 9เหลืออีก3เที่ยวครับก็จบแล้ว ขอความร่วมมือพี่น้องชาวเรือครับ ไม่ใช่เรื่องชื่อขึ้นไปไม่ใช่นะครับ สูจิบัตรในมือท่านมีดูเที่ยวแข่งขันแล้วนำเรือขึ้นไปด้วย นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเริ่ม <laughs> คอมเมนต์เข้ามาแล้วครับบอกว่าช้าจัง ขยับให้เราหน่อยครับ ลงมาเลยครับ ตั้งแต่ออกมาครับนักพากย์ก็จี้เร่งสุดๆเหมือนกัน
ครับส่วนวันที่ 6 พฤศจิกายนประเภท 40 แรงม้า สนามองค์การบริหารส่วนตำบลด่านครับบ้านดงแดง ก็ได้เชื้อเชิญนางคำแปลงครับพี่น้องจากกันทลาลม เทพสิริหงส์ทองกับปิวรองรม พญาเพชรพัชรนาคราช สิงห์ตะวันนาวาหงฟ้ามหาราชขวัญใจคำไหล แล้วก็ผ่านโบขาวด้วย วันที่ 6 นะครับพบกับเราที่สนามอบต.ด่านบ้านดงแดง นะครับเป็นวันที่ 6 พฤศจิกายน
วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับที่ บ้านดงแดงนะครับ แข่งเรือบ้านดงแดง แล้วก็27 ตุลาคมนี้นะครับวัดสมบู
โอ้ตัวช้าๆ ดูไฟครับ
วัดศรีบึงบูรนะครับวันที่ 27 นี้วัดศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษก็มีงานแข่งเรือเช่นกันนะครับ
ช้าได้ใจจริง พร้อมกันทั้งคู่นะครับ ท่านผู้ชมครับไม่แน่นะฮะ เที่ยวนี้ อาจจะเป็นเรือที่สนุกกว่าทุกคู่ก็ได้ เพราะว่าดูเกรดเรือแล้วเปรียบเทียบกันแล้วใกล้เคียงกันมาก เจ้าแม่ลำพูน ตั้งแต่เช้ามายังไม่มีแต่ ส่วน เจ้าแม่คำไหล แต่เช้ามาก็น่าจะคล้ายๆกัน เอาแล้วครับประเภทเกรดเดียวกัน น้องชายครับท่านผู้ใหญ่ไปทูลยิ้มแล้วยิ้มอีก <laughs> เอาแล้ว มีหน้าเหรอเมื่อวานถามท่าน อดีตผู้ใหญ่โอภาสครับ ท่านบอกว่าเขาเป็นเรือแถวใกล้ๆนั่นแหละ ไม่ได้กลัวอะไรนักหนาบอกกันเอาแล้ว ท่านผู้ชมก็มองมาจุดไฟครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะฮะงานไหนถ้าขาดพ่อค้าแม่ขายงานนั้นถือว่าไม่สมบูรณ์แบบ งานบ้านเราถือว่าสมบูรณ์แบบครับขอให้ขายดีๆแล้วกัน นะครับ เมื่อวานตอนจะเลิกนะครับประมาณ5 โมงกว่า ก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะครับ หยิบให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านก็มี ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าขายไก่ครับเมื่อวานไก่ทอดฮะ บุตรไก่ที่ดาไก่ฮะเมื่อวาน
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยวันนี้ที่เอาของขลังมาให้
อะไรของ
ใกล้หน่อย
ฮะ โอ้
ถือว่าได้ของขลัง ห่วยว่ามาขังแน่
ตอนนี้ก็ใกล้จะปล่อยแล้วนะครับ
จังหวะขังอาจารย์
ขังไว้แต่มาขังส่วนควรก็อยู่บัดมือใกล้หน่อย
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะปล่อยเรือมาแล้วนะครับอดใจรอ
แม่
เพิ่งรู้ว่าของขลัง
สักครู่นะครับรอสักครู่
ไม่ต้องอยู่กับหลวงพ่อก็ได้ โอ้
เกินแล้ว
เอาแล้ว นิ่งแล้วครับท่านผู้ชม ลักษณะล่อพายครับมองไกล แต่ถ้าบ้านผมเนี่ยถ้าติดหนักครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ล่อคำข้าวแล้วครับ เพราะมันคืนไม่ลง เอาแล้วครับโรยตัว มาช้าๆ ไม่พูดไม่ได้แล้วครับ ทั้งท่านผู้ชมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักพากย์ก็จะพากันหลับครับ ต้องเขย่าการพูดไว้บ่อยๆ ออก ออก
อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้วจ้า
เอาละครับเที่ยวที่9หรอมาเขย่าดูซิว่าใครจะติดใครกับเที่ยวนี้มาดูซิว่าเจ้าแม่คำไหลหรือว่าขวัญใจคำไหลเจอกับลำพูนลำพูนคำไหลใครจะไปใครไม่อยู่กันตอนนี้ใส่กันมาจนจะว่าระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวสายน้ำแดงกับสารสารเจ็ดพี่น้องจากบ้านหนองกรุงหมู่ที่6และหมู่ที่17เจอแดงนิดแดงกันมาเจอกับหมู่ที่5ต้องผวานิดต้องผวาหน่อยแล้วตอนนี้เพราะว่าเจ้าแม่ลำพูนตอนนี้มาดีเหลือเกินเจ้าแม่คำไหลขวัญใจคำไหลว่ายังไงคงจะเปิดผายสายมือใส่กันมาที่ว่าหัวที่หัวท้ายทีมท้ายยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครเป็นใครแล้วเที่ยวนี้
ผมบอกเลยนะครับว่าเรือคู่นี้
นี่นะครับมันเกิดครับตอนนี้เอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มวิ่งเข้ามาโอ้ยใส่กันมาแบบระเบิดระเบิดเรียกว่าขวัญใจกันไปใส่กันมาจ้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 า จ้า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 โอ้ยใจจะไหนก็จะเป็นสมใจละพี่น้องไว้บุญของพญาหอยพญาพาลูกพาหลานลงเขาตัดเสียงไปดังสนั่นมันไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างที่ต่างคนขยี้ทีกันมาเยอะที่ว่าหัวที่หัวท้ายที่ท้ายเลยคำไหลคำไหลเจอกับลำพูนลำพูนเจอกับคำไหลและสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
น่าจะเป็นเจ้าแม่คำไหลนะครับเข้า
ครับผลการแข่งขันเรือ เที่ยวที่ 9 ในสายเอ ระหว่างเรือร่องน้ำแดงเจ้าแม่ขวัญใจคำไหล เรือร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ลำพูน เรือที่ชนะได้แก่เรือ ร่องน้ำแดงเจ้าแม่ขวัญใจคำไหลครับท่านผู้ชม
มาดูเที่ยวที่10ครับท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกครับเที่ยวที่9เมื่อกี้ เพราะว่าเป็นเรือที่เกรดใกล้เคียง ดูก็เลยน่าดูครับ มาดูเที่ยวที่10ครับ หลายคนบอกว่าหงฟ้ามหาราชทีมงานดาวเทียม ไม่ธรรมดา แต่วันนี้ถ้าจะดูฟอร์มของผ่าน10ทิศครับ ไม่ธรรมดาทีเดียว เอาละครับมาดูซิว่าผ่าน10ทิศกับหงฟ้ามหาราช ไผ่เป็นไผ่ใครเป็นใคร แดงผ่าน10ทิศน้ำเงินหงฟ้ามหาราช
ไม่ว่า เธอ
กินไก่จะไม่ใช่กินแต่โตมันแต่ผัวคนหลอกแพ้แล้วเป็นพยาน โอ้ยเบิ่งกันสีมันก็คือผิดตะถือ กินไก่ก็ว่ากินบ้านโต ของผีมันไม่เคยมีหรอก พี่เลน เอาละครับตั้งเข้าทุนเข้าที่แล้วครับนี่เร็วได้ใจไว้ทันตาแล้ว ไม่กระตุ้นก็ต้องให้ออกมา ธรรมดาแล้วท่านผู้ชม เห็นนักพากย์เริ่มยืน ฝีพายก็เริ่มเร้าใจฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับทางนู้นมันแดดนะครับเข้าร่ม นะฮะเดี๋ยวจะไม่สบาย ขอบคุณทุกการรับชมครับท่านผู้ชมที่อยู่ขอบสนาม แล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามชมการไลฟ์สดทางบ้านนะครับทางแพรสายพลอยสวยนะครับวันนี้ นะ เอ้าเมื่อกี้เขียนให้บอกนี้เนี่ย ผมก็เลยงงเลยนะ ไม่ต้องมองหน้าลูก เราพูดเผื่อว่าคนจะสนใจเราไหมประมาณนั้น เอาแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าลองนักพากย์เลยลุกยืนแล้วก็ ถ้าเหลือไม่ออกมาก็เหนื่อยเปล่า พยายามยืนโยกกันมึงกับหมอลำแล้วครับ ไม่ธรรมดา เมื่อวานได้ยินหัวหน้าว่า ชีวิต3คนว่าไงนะตกลงกันไม่ได้ว่าไงนะ โหว่างๆมันโอ้ย อย่าบอกสุ่มสี่สุ่มห้าผมประกาศจริงๆนะครับ โอ้ อุ้ย บอกไปทัวร์เนาะว่างๆประกาศหาสามีให้เราเด้อวันนี้ อุ้ย คนบริกีไล่จังหน่อย อ๋อ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชม
มาแล้ว
มาไม่หนีไม่หลอไม่ถอยจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ไหนครับพี่น้องใส่กันไปเพราะเราถึงเลยทีเดียวผมคิดว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเที่ยวนี้เที่ยว หงฟ้ามหาราชเจอกับผ่านทางสุขีตอนนี้เหลือยอดถึงพี่น้องจากบ้านโหดเจอใครไปเจออะไรไปเจอกับหงฟ้ามหาราชพี่น้องจากบ้านโจงแดงเริ่มจะลงแรงแสงมาแล้วตอนนี้เอาละครับหงสูงสูงไหนใครจะไปใครจะอยู่ตอนนี้ใส่กันไปก็ไม่ตัวตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาตาต่อตาเหลือเริ่มตาผายเริ่มตาทีก็เริ่มสนับใจตาคุณตาไปตาคุณตาไปตาคุณตาคุณตาคุณตาตาคุณตาคุณตีตามาหงตีสูงไหนกูตีสูงไหนกูตีสูงไหนหงฟ้าหงฟ้ากำลังจะพาเอาละมาแล้วจ้า
เรือมาแล้วหมดมาแล้ว ว่ายังไงไม่ธรรมดาแล้วเจ้าแม่เอาไม่ธรรมดาแล้วพี่น้องพี่น้องจ๋าดูดีๆเป็นมีเฮว่ายังไงมาจริงๆมาจริงๆเอาฟ้ามาแล้วเริ่มเบียดกันมาเริ่มเบียดกันมาเอาแล้วในหัวเริ่มเคาะซ้ายเริ่มเคาะขวาเริ่มเคาะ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 มาเพื่อเรือเสมอเข้าคุณเข้าที่เอาแล้วเอาแล้วสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้น้องนะครับ โอ้ยผู้ภาคกับดังคนหินแล้วพี่น้องเด้อเรื่องคู่นี่สุดยอดครับ
ครับผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่10รอบแรกในสายเอ ระหว่างเรือร่องน้ำแดง ผ่านกิตติ เรือร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชเรือที่ชนะได้แก่เรือ หงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินครับท่านผู้ชม
เอาละครับ
หงฟ้ามหาราชชนะนะครับ
ก็ถือว่าคู่เมื่อกี้ ถ้าวิจารณ์ครับ ถ้าฝีพายใกล้เคียงกันแล้วก็ เฮ้ สุดยอดฮะ มาดูเที่ยวที่11ท่านผู้ชม เที่ยวที่11นั้นเป็นหน้าที่ของเทพดาหงฟ้า
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ร่องน้ำสีแดง เจอเรือสิงห์ตะวันนาวา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเที่ยวต่อไปนี้